ชิชา get very good energy today. เช้าของเมืองไทยเนาะแล้วก็เป็นช่วงกลางคืนของที่นี่นะคะ เย็นนี้เจอกันนะคะ เดี๋ยวรอเลยรอเลยนะคะ แจ้งกระดิ่งกระดิ่งแจ้ง มาแบบเร่งด่วนทุกคน เพราะเวลานี้เป็นเวลาพักเบรกเนาะ บอกให้นางมาก่อนนางก็ไม่ยอมมา แจ้งไว้อยู่นะคะ กระดิ่งแจ้งไว้อยู่ ช่วงนี้ซัมเมอร์นะทำงาน เวลาเร็วมากทุกคน มันเป็นเวลาก่อนนอนที่บ้านแอนนะ ขอบคุณกำลังใจนะ ขอบคุณพี่แอนอภิวัน ขอบคุณพี่กาญจนาชมจันทร์ ขอบคุณพี่มนตรี แล้วก็มีน้อยมากจริงๆอยู่เป็นเพื่อน3 นาทีคน10 นาทีนะคะ ไปแล้ว5 นาที มาใน มาแล้วมาแล้วกำลังจะปิดพอดีเลยพี่มนตรี ถ้าชอบ คุณครับสวัสดีค่ะ ได้อะไรกินวันนี้ของกินเยอะ โอเค โอเค เพื่อนต่อแถวรอกินข้าวนะ รอโต๊ะ รอโต๊ะ ทำงานแล้วก็อาจจะเป็นช่วงดึกหรือเปล่าเนาะเมื่อวานยุ่งมากก็เหนื่อยมากๆเลยไม่ได้แวะเลยนะคะ พรุ่งนี้วันหยุดเจอกัน สวัสดีค่ะ10 นาทีทุกคนนะ กินก่อนเลยนะ ตกนะคะ วันนี้อากาศหนาวๆเย็นๆนิดๆนึง หลังจากที่ฝนไม่ตกมา ประมาณ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากฝั่งแคลิฟอร์เนีย3 บ่าย 3เลิกงานค่อยว่ากันทุกคน อร่อยมากนะ วันนี้มีแค่2คนนะฝนตกนะคะ ที่นี่ฝนตกที่นี่ฝนตก ทางออริกอนฝน สวัสดีค่ะโอพี่การจะ เช้า get very good energy today เห็นของตัวเองนิดนึงเนาะ เพราะว่าไม่ได้มีวิดีโอลงเลยแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยทุกโอเคโอเค เพื่อนต่อแถวรอกินข้าวนะรอโต๊ะรอโต๊ะ เกือบเดือนเลยนะ เช้าของเมืองไทยเนาะแล้วก็เป็นช่วงกลางคืนของที่นี่นะคะเย็นนี้เจอกันนะคะเดี๋ยวรอเลยรอเลยนะคะแจ้งกระดิ่งกระดิ่งแจ้งนะคะ หรือว่าเที่ยงวันเมืองไทยเนาะ จำเวลาไม่ได้แต่รู้ว่าก่อนนอนแหละ ไม่ได้อ่านนะ เหลืออีกเดือนนิดๆละทนเอาทนเอา เหลืออีกเดือนนิดๆนะคะจะหมดซัมเมอร์ละ จะเข้าหน้าฝนแล้วทุกคน เดี๋ยวก็ได้หยุดแล้วนะคะ เจอกันนะคะพรุ่งนี้วันหยุดเจอกันไม่ใช่สิ เย็นนี้เจอกันคืนนี้ วันนี้มีแค่2คนนะฝนตกนะคะ ที่นี่ฝนตกที่นี่ฝนตก ทางออริกอนฝนเช้าของเมืองไทยเนาะแล้วก็เป็นช่วงกลางคืนของที่นี่นะคะเย็นนี้เจอกันนะคะเดี๋ยวรอเลยรอเลยนะคะแจ้งกระดิ่งกระดิ่งแจ้ง พี่มนตรีแฟนเพจนะขอบคุณค่ะอันนี้ลงแล้วพี่มนตรีขอบคุณมากๆเลย วันทำงานทุกคนเย็นนี้เจอกันนะคะเย็นนี้เจอกันอู้ยังไม่นอนเลยพี่มาริวานสวัสดีค่ะนะสวัสดี ถ้าชอบ สับสนกับเวลามากพี่จ๋าพี่จ๋าเย็นนี้เจอกันนะคะเพราะว่าพี่น่าจะไลฟ์ ช่วงเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวอันนี้ไปเอา ซอสมะเขือเทศก่อนนะ จะเข้าหน้าฝนแล้วทุกคน เดี๋ยวก็ได้หยุดแล้วนะคะ เจอกันนะคะพรุ่งนี้วันหยุดเจอกันไม่ใช่สิ เย็นนี้เจอกันคืนนี้ ขอบคุณคุณทรัพย์นะขอบคุณคุณพี่กาญจนานะคะขอบคุณพี่ปลาชาแนล ขอบคุณพี่มะลิวันนะคะ ทุกคนสวัสดีสวัสดีค่ะทักทายยามดึกไปสาม บ่ายสามเลิกงานค่อยว่ากันทุกคน อร่อยมากนะสับสนกับเวลามากพี่จ๋าพี่จ๋าเย็นนี้เจอกันนะคะเพราะว่าพี่น่าจะไลฟ์ ช่วง ได้มาละกล่องกินไม่หมดนะคะกินไม่หมดเดี๋ยวค่อยไปกินตอน ลงแล้วลงแล้ว2 นาที กาแฟ แล้วก็ ไข่คนไข่คนนะคะ กับเบคอน คอฟฟี่เค้ก ถามว่ากินต่อได้ไหมได้เขาก็ให้นั่งนะ แต่ว่า น่าจะเป็นไลฟ์บ่ายหนึ่งหรือเปล่าเนาะบ้านพี่มะลิ นะคะเหลือ5 นาที ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะไม่ได้ทักทายใครขออภัยนะทุกคนนะ รีบจังเลยรีบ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  พักเบรก เพื่อนรอโต๊ะกินข้าวทำงานแล้วก็อาจจะเป็นช่วงดึกหรือเปล่าเนาะเมื่อวานยุ่งมากก็เหนื่อยมากๆเลยไม่ได้แวะเลยนะคะพรุ่งนี้วันหยุดเจอกัน ขอบคุณคุณทรัพย์นะขอบคุณคุณพี่กาญจนานะคะขอบคุณพี่ปลาชาแนล ขอบคุณพี่มะลิวันนะคะ คอฟฟี่เค้ก ถามว่ากินต่อได้ไหมได้เขาก็ให้นั่งนะ แต่ว่า Coffee cake ถามว่ากินต่อได้ไหมได้ เขาก็ให้นั่งอะนะ แต่ว่า Oh my God but good for me because last week people เวลาไม่เคยคอยใครถ้าเราใส่กล่องนะ ไม่ได้กินละ อย่าไปเอากล่องกันนะ ทุกคน10 นาทีนะคะ ไปแล้ว5 นาที มาในไทยแลนด์ค่ะ bye bye นะทุกคน bye bye นะ ขอบคุณพี่ปลาชาแนลนะคะ ขอบคุณพี่มนตรีขอบคุณพี่มาริ